สวัสดีครับพบกับ BOY ยอดศิลป์นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมานั่งเรือเล่นนะนี่ตอนนี้ผมอยู่ท่าเรือดินแดงครับ คือผมจะพามานั่งเรือข้ามฟากว่า นั่งเรือข้ามฟากอ่ะใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็กี่บาท เดี๋ยวเรา เขาเขียนไว้ สามจุดห้า บาทเดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับ
เอ๊ะ
นี่ครับ
อ่าค่ะต้องไปถามฝั่งคนนู้นอีกทีพนักงาน
ได้
ค่ะเนาะ
ก็คือตอนนี้ผมได้จ่ายตังค์มาแล้วนะ แล้วผมกำลังจะขึ้นเรือเรือจอดพอดีเลยครับ อ่าของผมนั่งนี่มันเป็นเรือข้ามฟากครับเราจะต้องนั่งข้ามไปฝั่งนู้นอะ ถ้าเราอยากไปท่ามหาราชหรือว่าอยากไปที่อื่นๆเนี่ยเราก็ต้องนั่งเรือด่วนไปอีก นั่งเรือด่วนก็ เดี๋ยวเราก็ต้องไปถามราคาว่าว่าเรือด่วนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศข้ามฟากให้ดูนะ ก็สามารถเอาจักรยานมาได้ด้วยนะ ข้ามจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ก็แค่ สามบาทห้าสิบ บรรทุกจักรยานได้เออก็ดีเหมือนกันฮะถ้าว่างผมเอาจักรยานมาปั่นเล่นดีกว่า นั่งข้ามฟากมาฝั่งธนอย่างเงี้ยครับ
บ่มีพ่อบ่มีแม่อยู่นำนะคะ เห็นไหมไม่กินมา
นี่เลยผมก็ข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะ ฝั่งนี้คือ ท่าเรือราชวงศ์ครับ ฝั่งนี้ก็ ถ้าเราข้ามมาจากท่าดินแดงนะครับก็คือข้ามฝั่งมาสามบาทห้าสิบ ฝั่งนี้ก็คือท่าเรือราชวงศ์ เราก็จะมีพี่ตุ๊กๆคอยบริการ มีรถเมล์ด้วยครับ ผมจะพาไปดูนะว่ารถเมล์สายอะไรทออยู่ตรงนี้แล้วก็ไปที่ไหนได้บ้าง โอ้ นี่เลยครับสองศูนย์สี่ห้วยขวางบ้านผมเลยเนี่ย ท่าน้ำราชวงศ์ เดี๋ยวว่านั่งรถเมล์เล่นดีกว่า ดีเลยแฮะ นี่ค่ะห้วยขวาง ห้วยขวางถ้าเอ่อ เดี๋ยวผมขออ่านป้ายข้างหน้านี่ก่อนนะครับ มันจะผ่านที่จะผ่านนะครับห้วยขวางดินแดงประตูน้ำสยาม มาบุญครองโรงพยาบาลกลางเยาวราชสำเพ็งท่าเรือราชวงศ์ ก็ เริ่มต้นห้วยขวางมาบรรจบที่ท่าเรือราชวงศ์ไม่งั้นก็มาจากท่าเรือราชวงศ์ไปบรรจบที่ห้วยขวางเพราะว่าสองศูนย์สี่มันเป็นบ้านผมเขาก็คือ เลยจำได้นะ เดี๋ยวผมว่าแค่นี้อ่ะพี่ครับเดี๋ยวผมจะนั่งจากตรงเนี้ยกลับไปที่เดิมก่อนเพราะว่าผมจอดรถยนต์ไว้ตรงฝั่งนู้นนะครับ อันนี้คือแบบ เสียตังค์เพื่อมาถ่ายคลิปเลยฮะเนี่ย แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ ๆ หรือว่า เอ่อทริปอะไรดีๆ ก็จะมาบอกเพื่อนๆกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ